ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ unboxing นะครับผม เป็นสว่านไร้สายนะครับผมของ BOSCH นะครับผม นะครับ รุ่น GSR นะครับผม หนึ่งแปดขีดห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ ครับ ก็อันนี้คือเพิ่งสั่งมายังไม่ได้ยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสั่งมาเป็นชุดที่เป็น HEAVY DUTY นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าภายในเนี่ย ในชุดเนี่ยจะมีอะไรให้บ้าง แล้วก็ เอ่อ หน้าตาจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมนะครับ จาก Phone Story นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้สักนิดนึงนะครับ นะครับ เผื่อมีคลิปอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็แกะแล้วนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ กล่องครับ กล่องยังเท่เลยครับ กล่องอันนี้เป็นชุดที่เขาสามารถนำไปต่อกันได้หลายๆชุดนะครับ เป็นชั้นขึ้นมาเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นตัวกล่องของเขานะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะลองพลิกซ้ายขวาหน้าหลังให้ดูนะครับ มีหูหิ้วแบบนี้นะครับผมนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้คือด้านบนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น nameplate เนาะ เนี่ย nameplate จะเป็นตัวนี้นะครับ nameplate ก็คือด้านนี้นะครับ นะครับ GSR หนึ่งแปดศูนย์ขีดห้าศูนย์นะครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็เป็นแบบนี้นะครับ จะมีรุ่นมีอะไรบอกนะครับ ครับ ตัวกล่องนี่เขาจะสามารถ เอาไปต่อกันได้อย่างที่ผมบอกนะครับ เนี่ยครับ ต่อกันได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นใบรับประกันนะครับ อันนี้คือเครื่องศูนย์นะครับผม มีใบรับประกันให้ด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวกล่องก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับ นี่ครับตัวกล่องปึ๊บนะครับ อ่ะ อันนี้ใบเสร็จนะครับ นะครับ ภายในกล่องก็จะมี ตัวสว่านให้หนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ ตัว อ่า ที่ชาร์จนะครับ นะครับ ที่ชาร์จหนึ่งเครื่องนะครับผม จะเป็นที่ชาร์จจะเป็นรุ่นนะครับ จี แอล เอ นะครับ หนึ่งแปดแปดศูนย์นะครับ ซี วี นะครับผม ตัวนี้จะชาร์จทั้งหมด อ่า ชาร์จได้ แปด แอมป์นะครับ นะครับ นี่คือที่ชาร์จหนึ่งอัน แล้วก็มีแบต มี แบตให้สองก้อนนะครับ ชุดนี้นะครับ แบตก็จะเป็น อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ นะครับ อ่า แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่จะเป็น ห้า แอมป์นะครับ สองก้อนนะครับ ชุดนี้คุ้มนะครับ ได้แบต แค่สองก้อนนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็น HEAVY DUTY นะครับ แบตเขาจะเป็น ห้า แอมป์นะครับ สองก้อนเลยนะครับ แล้วก็อยู่ที่ตัวเครื่องเขาอีกก้อนหนึ่ง เนี่ยอยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ อีกก้อนหนึ่งนะครับ นี่ก็คือตัวเครื่องของเขาอีกก้อนหนึ่งนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นเอาไว้ใส่สายรัดนะครับ ครับ แล้วก็มีบอก ถ้าเป็นแบต BOSCH จะมีบอกแบตเตอรี่แบบนี้ให้ทุกก้อนนะครับ อันนี้ก็มีนะครับ อันนี้พี่ยังไม่ได้ชาร์จเนาะ เดี๋ยวต้องไปชาร์จก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดของอย่างอื่นบ้าง เช่น อ่า นี่คู่มือครับ คู่มือก็จะเป็นเล่มแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ครับ เออ สว่านรุ่นนี้มันจะมีสองรหัสนะครับ เป็น GSR กับ จี เอส บี นะครับ ตัวที่ผมสั่งมามันเป็น GSR นะครับ GSR เนี่ยคือไม่มีกระแทกครับ ถ้าเป็น จี เอส บี จะมีกระแทก เอาไว้เจาะปูนเจาะอะไรได้นะครับ แต่คืออันนี้ผมไม่ได้ใช้กระแทกก็เลยสั่งมาแค่ตัว GSR นะครับ ราคาต่างกันประมาณพันหนึ่งนะครับผม สอง สองตัวนี้นะนะครับผมนะครับ ส่วนการรับประกัน Professional ก็ถ้าเป็นเครื่องมือ Professional ของ BOSCH ก็จะประกันให้หนึ่งปีนะครับผม อ่ะ ภายในกล่องนะครับ ขอโทษที ภายในกล่องยังมีตัวนี้คลิปนะครับ เอาไว้ใส่อย่างนี้ครับ เวลาเราเหน็บกระเป๋านะครับ เป็นคลิปนะครับ สะดวกดีนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยใส่นะครับ อ่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสว่านนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับสำหรับตัวปากที่เราไว้จับดอกสว่านนะครับ สามารถใช้งานดอกสว่านได้ถึงหนึ่งเซนนะครับ ก็คือสิบมิลนะครับผม แล้วก็สามารถปรับ speed ได้นะครับ จะมีนะครับ speed ที่หนึ่งนะครับ มันจะเขียนเลขหนึ่งไว้นะครับ ตัวเนี้ยก็คือประมาณศูนย์ถึงสี่ร้อยหกสิบนะครับผม ส่วน speed ที่สองเนี่ยก็คือศูนย์ถึง หนึ่งพันแปดร้อยนะครับ กรณีไหนที่เราจะใช้อะไรก็คือถ้าเป็นอย่างกรณีที่หนึ่งเนี่ยเอาไว้ไขพวกน็อตที่ต้องใช้แรงบิดเยอะๆนะครับ หรือว่าไขดอกจับใหญ่ๆที่ต้องใช้เหมือนกับกำลังเยอะๆก็ใช้เบอร์หนึ่งครับ อันนี้เบอร์สองสำหรับไว้เจาะเหล็กที่ต้องการความเร็วสูงหน่อยก็ใช้เป็นตัวนี้ครับ เบอร์สองนะครับผมนะครับ ส่วนวิธีการกดก็คือกดนิดนึงก็จะไปนิดนึงนะครับผมรุ่นนี้นะครับเนี่ยครับกดนิดนึงก็ไปนิดเดียวนะครับ ตัวนี้เสียงจะนิ่มนิดนึง เพราะว่าตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ นี่ครับ ไม่มีแปรงถ่านเนาะก็จะเงียบแล้วก็ smooth กว่าตัวที่มีแปรงถ่านนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เกียร์เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งก็จะช้าหน่อยนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็เวลาที่เราจะเอาดอกสว่านใส่นะครับ ก็เอาดอกใส่เข้าไปแล้วก็หมุนตรงนี้ครับเนี่ยครับ ปากมันก็จะไปหนีบดอกเหมือนเหมือนทั่วไปนะครับผมนะครับ ใช้งานง่ายครับผมนะครับ แล้วก็มีไฟด้วยนะครับ เวลาเรากดนะครับ ตรงนี้จะมีไฟนะครับ ติดขึ้นมาให้นะครับ ก็คือส่องตรงที่เราจะเจาะที่ชิ้นงานเราครับ แล้วก็สามารถปรับตัวของเอ่อ torque ได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นน้ำหนักประมาณไหนนะครับ เนี่ยครับ จะมีหลายเบอร์อยู่นะครับ ปรับไปได้จนสุดเลยนะครับ จนถึงจนถึงที่เป็นของเอ่อสว่านนะครับ ตัวนี้ไม่มีกระแทกนะ ก็คือตัวนี้จะไม่ฟรีเลยนะครับ จะเป็นสว่านอย่างเดียวนะครับ ผมนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ สามารถปรับ torque ได้นะครับนะครับ ถ้าเราไขเนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่เบอร์หนึ่งนะครับมือผมไม่ไปแล้วนะครับถ้าเราปรับแขนขึ้นมาหน่อยมันก็จะฝืนมันก็จะแรงจะแรงขึ้นอีกนะครับผมปรับ torque ในการขันได้นะครับแล้วครับแล้วก็ขนาดน้ำหนักประมาณเกือบเกือบสองโลนะน้ำหนักพอดีมือครับ ไม่ไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไปนะครับผมนะครับนี่ก็เป็นเพจด้านข้างนะครับ GSR หนึ่งแปด วี ห้าศูนย์ ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณหก หกพันนะครับประมาณนั้นนะครับ เนี่ยครับเกียร์หนึ่งเนี่ยครับเขาจะเขียนไว้เลย สี่ร้อยหกสิบ นะครับเกียร์สองก็จะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับประมาณนี้วิธีการชาร์จแบตง่ายมากเลยครับรุ่นนี้ก็ เปลี่ยนเหมือนของของ BOSCH ทั่วๆไปก็คือกดปุ่มแดงเนี่ยครับแล้วก็เลื่อนพอเลื่อนเสร็จปุ๊บ ทีนี้ตัวนี้นะครับก็เอาไปเสียบในแท่นของเขาแค่นี้นะครับ ประมาณนี้ครับแค่นี้เองนะครับชาร์จไว้ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับนะครับก็ประมาณนี้เลยครับภายในชุด ผมว่าคุ้มนะรุ่นนี้มันเป็นรุ่นใหม่ด้วยครับนะครับลองดูนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังจะหาซื้อเจ้าสว่านไฟฟ้าลองดูตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็น่าใช้ทีเดียวเพราะว่าตัวเก่าผมใช้มาเกือบเกือบสิบปีแล้วครับยังไม่พังเลยนะครับอันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วพอดีว่าตัวนั้นมันเริ่มล้าแล้วก็เลยสั่งมาตัวใหม่ตอนตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาลองใช้กันดูนะครับผมน่าจะดีทีเดียวนะครับผมก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามการชม คลิป unboxing แล้วก็รีวิว เจ้าสว่านไร้สายของผมตัวนี้ด้วยนะครับผมอ่าตัวนี้ใครที่จะซื้อดูให้ดีนะครับโค้ดมานะครับบางทีรหัสมันเอ่อราคามันจะถูกกว่านิดนึงนะครับแต่ดูโค้ดถ้าพี่ๆท่านไหนที่ต้องการซื้อเป็นตัวกระแทกเนี่ย ต้องเป็น จี เอส บี นะครับผมนะครับถ้าเป็น ถ้าเป็น GSR เนี่ยมันจะไม่มีกระแทกนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามการชมรีวิวของผมครั้งนี้นะครับผมยังไงถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Phone Story ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ